ครับผมวันนี้ผมตากล้องมัธยาครับผมวันนี้มารอถ่ายรถบัสพัดลมทีมงานอยุธยานฤมิตรนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาคันไหนมาครับต้องมารอลุ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอเขามาดีกว่านะครับ
เฮ้ย ตกใจหมด
ครับผมรถแม่ทัพ ถ่ายภาพนิ่งได้ครับผม อย่างเงาอย่างสวยเลยครับ สไตล์ธนาธรนะครับ
ก็ยังดี เพราะเธอมีเขา ทุกลมหายใจที่มี
เปิดไฟให้นะครับ
หายใจเข้า
นี่เป็นเวลาวิ่งงานเขานะครับ
ก็เป็นเขา กลั้นหายใจ แล้วคิดถึงฉันหน่อย
ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
สักครั้งก็ยังดี
ร้านสีไฟเทคครับผม นี่นะครับ ซอสเขาว่าโหดนะครับสาวเนี่ยแหละครับ นี่นะครับผม ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งรวมไปด้วยนะครับ
ไหนจะบอกจะไม่เปลี่ยนใจ แล้วที่เธอมีใครต่อใครไม่รู้เท่าไหร อย่างนี้หมายความว่าอะไร อยากดูใจผู้หญิงคนดี ถึงวิธี ที่เธอบอกไม่รักกัน ที่เธอทำเป็นดีกับเขา เพื่อปฏิเสธฉัน ไม่เห็น
ที่ผมเงียบๆเพราะผมพยายามถ่ายภาพคู่ไปด้วยนะครับผม อาจจะดูงงๆกันหน่อยนะครับ สวยๆเลยครับผม
ไหนเธอบอกจะไม่เปลี่ยนใจ แล้วเธอมีใครต่อใครไม่รู้เท่าไหร อย่างนี้ ที่เธอทำดีกับเขา
ร้ายค่ะ โดนใจใครก็ลืมครับผม
ไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลย
เสียงติ๊กคือติ๊กเกอร์ข้างนะครับผม ขอได้เดี๋ยวหนังแทงขาย ลายอย่างตำนานเลยครับผม เจผมตัดบ่อยแล้วครับผมที่เดี๋ยวผมถือสองมือนะครับผมเลยแบ่งกันถ่ายด้วยนะครับ คือจริงๆคือท่อนี้ดังมากครับผมทุกคนดู นี่ดูผมถ่ายภาพคู่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวดูโฟกัสกล้อง ก็จะไปถ่ายข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นอยู่นะ เดี๋ยวกันอยู่ตรงนี้ แป๊บนึง รอชมต่อนะครับผมอาจจะไปถ่ายนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับผม
ตาไม่หลังนะ ตาป่ะ ตาเลยป่ะ ตาเลยป่ะ ตาเลยไปเลย
นี่เขาจะไปแล้วนะครับผม ไม่ทันหน่อยเขาจะขี่ออกแล้วเนี่ยเขาบอกแล้ว
บอกเขาที่เขาว่าได้
เลิศเลิศเลิศ